อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ มาครับต่อกันเลยครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมพามาดู Nissan Trail ใช่ไหมครับ มันออกเสียงประมาณนี้ไหม ผมเรียกไม่ค่อยถูก <laughs> ความพิเศษนะครับ ของเจ้าคันนี้ มีคันเดียวในสต็อก และไมล์หลักหมื่น เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพิเศษยังไง แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง BRUNO BED เป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมไว้ด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้กัน คันเดียวในสต็อกย้ำนะครับ คันเดียวนะครับ ไม่มีแล้วนะครับคุณลูกค้าไม่เหมือนรถกระบะรถตู้นะครับเดียวคันนี้คันเดียวเลยนะครับ ที่เข้ามาในสต็อกรอบนี้ไปครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาครับ เดี๋ยวผมลองพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ สี body ด้านนอกแห้งๆเลยนะครับ คุณลูกค้า นิสสันเป็นรถที่ดีนะครับ คุณลูกค้าให้ออปชั่นมาค่อนข้างครบนะครับ เรียนกันตามตรงนะครับ คันนี้เป็น เครื่องเบนซินขับสี่นะครับ ปี สิบแปด X-Trail ใช่ไหมครับ มันออกเสียงอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเรียกนิสสันตัวนี้เลย แต่ค่อนข้างสวยครับคุณลูกค้า ผ่านไม่ได้ครับ ด้วยสภาพของเขาและราคาครับ ราคานี่ผมบอกได้เลยว่าดีงามพระรามแปดมากครับคุณลูกค้า สภาพเดิมครับ ไม่มีร่องรอยมาเลยครับ ที่เห็นนี่เป็นขี้นกนะครับ ล้างก็ออกนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่รอยสีแต้มติดรถมานะครับ สวยมากครับนิสสันเทรลคันนี้ X-Trail ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะครับ อาจจะออกเสียงผิด <laughs> สวยจริงๆครับ ตัวนี้ปี สิบแปด ไมล์หลักหมื่นครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องโดยสารกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูภายในห้องโดยสารของเจ้านิสสัน เทรลตัวนี้กันนะครับ สภาพภายในเนี่ยสวยมากครับคุณลูกค้าเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ คุมโทนมาด้วยสีดำทั้งหมด ผมคิดว่านิสสันเนี่ยเป็นค่ายที่ให้ออปชั่นมาเนี่ยแทบจะไม่กักเลยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม เห็นไหมครับพวงมาลัยมีปุ่ม มัลติฟังก์ชันอยู่ให้ครบเลยนะครับคุณลูกค้าภายในค่อนข้างสวยเลยครับสำหรับเจ้า X-Trail คันนี้ ของเดิมที่เขาให้มาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะหุ้มมาด้วยคาร์บอนที่มาจากโรงงานค่อนข้างสวยเลยครับ เป็นรถที่แบบน่าใช้มากครับคุณลูกค้าและนี่ครับที่สำคัญ เห็นไหมครับ ไมล์ไมล์เท่าไหร่ครับ หลักหมื่น สี่หมื่นห้าพันกว่ากิโลครับคุณลูกค้า สำหรับเจ้า Nissan X-Trail คันนี้นะครับเห็นไมล์ไหมครับ ไมล์น้อยมากครับน่าใช้มากท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มากนะครับ คันนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าเหมาะเลยครับและคันนี้มากับระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับปุ่มฟังก์ชันใช้งานได้เลยนะครับผม ตัวนี้นี่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ สองล้อโหมดขับสองขับสี่มีมาให้เลยนะครับตัวนี้ ค่อนข้างคุ้มเลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมปีสิบแปด อ่าเห็นไหมครับ ด้านข้างเขายังสวยมากเนี่ยมันหุ้มมาด้วย Kevlar จากโรงงานด้วยครับคันนี้สวยจริงๆเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังและตอนสามกันต่อครับไปมาครับมาดูแถวที่สองนะครับด้านหลังที่เขาหุ้มมาก็จะหุ้มมาด้วยตัวคาร์บอนที่มาจากโรงงานนะครับค่อนข้างสวยทีเดียวครับคันนี้เป็น push start แล้วก็ smart keyless แล้วนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับคุมโทนด้วยหนังดำทั้งหมดครับแล้วตัววัสดุหนังเขาเนี่ยผมคิดว่าดีดีเลยครับจาก texture ที่สัมผัสเข้าไปเนี่ย ดีเลยครับ ผมคิดว่าดีกว่าค่ายรถที่เป็นรถตลาดทั่วๆไปอีกนะครับอันนี้ด้วยความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับที่สัมผัสกับรถหลายๆรุ่นมาสัมผัสกับรถตลาดบ่อยๆครับ ผมคิดว่านิสสันนี่เขาให้วัสดุมาค่อนข้างดีเลยนะครับ สวยมากครับด้านหลังก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับมีช่องแอร์มาให้นะครับรุ่นนี้ปีสิบแปด เอ็กซ์ เจ แอล ปีสิบแปดตัวนี้นะครับ สวยมากครับคุณลูกค้าสภาพใหม่มากท่านใดที่กำลังมองหารถขนาดกลางเนี่ยคันนี้มองข้ามไม่ได้เลยครับเรียนกันตามตรงนะครับกับราคาค่าตัวของเขาเนี่ย ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับคุณลูกค้า คุ้มครับเรียนกันตามตรงว่าคุ้มมากไปครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังและด้านในของด้านหลังสุดกันต่อ มาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันของเจ้าเจ้า X-Trail คันนี้นะครับ นี่ครับของเขาเป็นแบบ ไฟฟ้านะครับกด ปึ๊ก อ้าวไม่เปิดให้ผม กดแล้วครับ เป็นไงครับ คุ้มไหมครับกับ ห้าแสน กว่าบาท สำหรับรถขนาดกลางนะครับใช้งานได้เดินทางได้นะครับ เห็นไหมครับ ภายใน หรูหราหมาเห่ามากครับคุณลูกค้าคันนี้ผมตรวจเช็คมาแล้วนะครับไม่มีชนหนักนะครับคุณลูกค้ารับประกันเลยครับ เนียนจริงสวยจริงครับไม่มีชนหนักมาเลย น็อตเดิมทุกจุดครับตัวนี้ ภายในเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวเนี้ยพับขึ้นมาเป็นเบาะนั่งได้นะครับอีกแถวหนึ่งได้นะครับคุณลูกค้า นี่ เป็นแถวอีกแถวหนึ่งได้ครับแต่ว่าจะเหมาะกับเด็กครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมคิดว่าน่าจะไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ในการนั่งนะครับถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยโอเคเลยสบายเลยนะครับ คุ้มครับเรียนกันตามตรงว่าคุ้มมาก มาครับเดี๋ยวปิดฝาให้ดูนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้นี่ เห็นไหมครับ ว้าวคุ้มจริงๆสุดยอด เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับเจ้า Nissan X-Trail คันนี้นะครับขับสี่นะครับผม ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะประมาณที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ในคลิปอีกทีหนึ่งนะนะครับเพราะว่าเรื่องราคาเนี่ยมันมีเข้ามาคันเดียวผมเลยยังไม่ได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดแต่สภาพผมดูแล้วนะครับเดิมสนิทน็อตเดิมทุกอย่างเดิมเดิมหมดทุกชิ้นอันนี้เอาหัวเป็นประกันเลยครับคุณลูกค้า ถ้าไม่เดิมตรงไหนมาตัดหัวผมได้เลย โอ้โหเดิมจริงๆครับแล้วกับราคาค่าตัวและออปชั่นที่ทางนิสสันให้มาผมคิดว่าคุ้มครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับรถครอบครัวขนาดกลางไม่ได้ออกไปเวทเจ็ดที่นั่งเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ Nissan X-Trail คันนี้ผมคิดว่าคุ้มคุ้มมากครับกับราคาค่าตัวและออปชั่นของเขานะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันว่าผมจะพาไปเจอกับรถรุ่นไหนที่อยู่ในโกดังที่บางปะกงแห่งนี้สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ
Mano arriba, cintura.